เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ อันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับโฉมท้ายเบนซ์เครื่องเกียร์ยังดี สียังสวยเดิมๆบางๆ แม็กสวยเงางามครับยางดอกดีๆ พร้อมใช้ต่อได้เลยครับ เป็นรถปี 99 ตัว GLXi ครับ ตัว Limited พร้อมใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ ห้องเครื่องสวยสะอาดคันหน้าเดิมๆบางๆ รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบ คู่มือยังอยู่ครบเลยนะครับ เจ้าของดูแลยังดีครบๆสมบูรณ์ ภาษี 68นู่นนะครับ มกรา ยาวๆเป็นปีหน้าครับ แม็กสวยครับ เงาฉ่ำ พิกัดดูรถอยู่บางแค สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ หลังคาเรียบๆครับ เงาๆ ไม่ผุไม่บุ๋ม เบาะเดิมๆเบาะผ้าเดิมๆฟูๆ ไม่ขาดไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เกียร์ธรรมดาครับ ราคา 35,000 บาท พร้อมไปใช้ต่อได้เลยครับ สภาพดีครบสมบูรณ์ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ